โอเคปลายปีแบบนี้เขาน่าจะจัดเซลล์อะไรที่แบบยิ่งใหญ่ อันนี้ก็คือหยิบอันไหนได้ก็คือจะหยิบขึ้นมาเลยนะ แต่เสียดายเอวอาจจะต้องลดความอ้วนแหละเนาะดิฉันเขมวมาก ตัวนี้น่ารักมากเลยทุกคน เข็มกลัดยังอยู่ข้างหลังเลยแต่ว่า หลวมอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ วันนี้พิมพ์ก็จะมา haul เสื้อผ้านั่นเองนะคะ ช่วงปลายปีแบบนี้พิมพ์สั่งอะไรมาบ้าง ก็เป็นแบรนด์ที่ช่วงหนึ่งพิมพ์แบบไม่ได้ช็อปไปสักพักหนึ่ง ตอนนี้เห็นว่าเขามาเปิดตัวในไทย แล้วก็เปิดตัวยิ่งใหญ่ แล้วก็มี brand ambassador เป็นดาราไทยด้วย เราก็เลยเห็นแบบตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆเยอะมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าโอเคปลายปีแบบนี้เขาน่าจะจัดเซลล์อะไรที่แบบยิ่งใหญ่ก็เลยช็อปมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ SHEIN นั่นเอง เป็นแบรนด์ที่ราคาจับต้องได้แล้วก็ราคาดีอยู่แล้ว แต่ว่ายิ่งปลายปีแบบนี้เขายิ่งแบบลดกันหนักเข้าไปใหญ่อีกนะคะพิมก็เลยช็อปมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย ก็ระยะเวลาสั่งของนะคะ พิมพ์รอไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ก็ประมาณแบบว่า 5 วันอะไรประมาณนี้เนาะไม่ได้นานเป็นเดือนแบบหลาย ๆ คนคิดว่าเฮ้ย pre-order จะนานอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้นานนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากสั่งแบบปีใหม่คริสต์มาสนี้ สั่งตอนนี้ทันแน่นอนแบบเวลาเหลือๆเลย มาพูดในเรื่องของการเลือกของพิมพ์นะ อย่างที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้ว่าใน SHEIN อ่ะเขาจะมีตารางไซส์มาให้ ซึ่งบอกได้เลยว่าสั่งมาหลายรอบแล้วก็ยังพลาดอยู่ดี เพราะฉะนั้นดูไซส์ดีๆ ครั้งนี้พิมจะเลือกเป็นชุดที่ค่อนข้างหลากหลาย เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าพิมพ์แบบเอ้ยเดี๋ยวก็แนวหวาน เดี๋ยวก็แบบเท่ เดี๋ยวก็ออกงานอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาที่พิมพ์ซื้อเสื้อผ้าเนี่ยพิมก็อยากจะใช้ได้นานที่สุด ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเป็น fast fashion ซื้อมาแล้วก็ใส่ครั้งเดียวทิ้งอะไรอย่างเงี้ย พิมก็พยายามที่จะใส่ได้หลายๆลุคใส่ได้หลายๆงาน เอามา mix and match กันนะคะ แล้วก็ทุกอันซื้อมาต้องใช้ได้ใช้แน่ๆ แล้วเราก็จะพยายามหาดีไซน์หรือว่าชุดที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าพิมพ์ซื้ออะไรพิมพ์ช็อปอะไรมาบ้างเนาะ งั้นเริ่มจากตัวแรกที่พิมพ์ใส่อยู่ก่อนเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้คือพิมพ์ชอบมากๆเลยทุกคนน่ารักมากแล้วตัวนี้นะคะ ก็คือตรงแล้วก็พอดีเป๊ะๆเลยนะ อันนี้พิมพ์สั่งเป็นไซส์ XS นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 520 บาท พิมพ์รู้สึกว่าใส่ไปเดทแบบไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยที่ร้านตอนคืนก็คือสวยหรือว่าจะใส่ไปทะเลก็สวยเหมือนกัน อันนี้คือได้หลายลุคได้หลายโอกาสเลย คือเห็นอย่างเงี้ยตอนแรกพิมก็นึกว่ามันเป็นชุดเดียวกัน แต่จริง ๆ แล้วอะตรงเอวอะค่ะ สามารถที่จะเอาออกได้นี่ทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยสามารถที่จะเอาออกได้ ก็ถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะแบบใส่กระโปรงอันเนี้ย match กับเสื้อตัวอื่น เราก็สามารถที่จะแกะได้นะคะเนี่ยผ้าเนี่ยก็จะเป็นผ้าแบบชีฟองนะคะ ซึ่งก็เป็นผ้าที่ระบายความร้อนได้ใส่แล้วไม่ร้อนนะคะผ้ามันก็จะบางๆประมาณนี้เนาะต่อไปตัวที่2นะคะ อันนี้ก็คือหยิบอันไหนได้ก็คือจะหยิบขึ้นมาเลยนะ ตัวนี้ค่ะทุกคน อันเนี้ยน่ารักมากชอบมากแต่ไซส์ไม่พอดีเอวอะคือรู้สึกว่ามันแน่นค่อนข้างแน่นเลยถ้าเพื่อนๆเห็น footage ไม่รู้ว่าอันนี้หรือเปล่าเพราะดิฉันเขมวมาก คือถ้าสมมติว่าสั่งขยับเป็นอีกไซส์หนึ่งอะก็อาจจะ ก็อาจจะอกไม่ได้ แล้วอันนี้ก็คือสวยมากๆชอบนะคะ แต่เสียดายเอวอาจจะต้องลดความอ้วนแหละเนาะ อันนี้เป็นไซส์ XS นะคะ ตัวนี้เนื้อผ้าก็โอเคนะคะ แล้วมันก็จะมีความแบบไม่ใช่สีขาวแบบกระดาษกระเดื่องอะแปลว่าอะไร คือเป็นสีขาวที่มันมีเลื่อมๆมุกๆหน่อยนะคะ ซึ่งพิมรู้สึกว่า เฮ้ย มันดูสวย แล้วมันดูแพงนะ อันเนี้ยก็คือชอบมากๆเลยนะ แต่ติดตรงที่เอวเท่านั้นแหละ แล้วก็จะบอกว่าในแอปอะบางทีเราขี้เกียจแบบ mix and match ชุดอะเราก็สามารถที่จะดูนางแบบได้นะ นางแบบเขาก็จะใส่ accessory หรือว่ารองเท้าทั้งตัว เป็นแบรนด์ของ SHEIN นะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลย ก็รู้สึกว่าใครที่อาจจะยังแต่งตัวไม่เก่ง หรือว่าขี้เกียจคิดอะไรเงี้ย ก็ดูได้ก็ง่ายดีนะ ต่อไปนะคะก็คือตัวนี้เลย ยังไม่ได้เอาป้ายออกเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็น crop blazer สีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ อันนี้พิมพ์สั่งเป็นไซส์ XS นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้พลาดขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่าถ้าสั่ง S มันน่าจะดีกว่านี้เนาะ เพราะว่า XS เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดนิดหน่อย แต่คือมันพอดีแบบเป๊ะๆเลย แต่ว่าพอมันพอดีไปอะไรเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่ามันอึดอัดนะคะ ก็นั่นแหละอาจจะต้องแบบลองดูลองกะไซส์ดีๆ เนื้อผ้าเขาก็จะค่อนข้างนุ่มนะคะ แล้วก็ตรงไหล่เนี่ยก็จะมีเสริมไหล่แบบนิดๆนะคะ นิดหน่อยไม่ได้แบบว่าหนักแบบโหไหล่ตรงอะไรขนาดนั้นนะต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าแจ็คเก็ตยีนนะคะ ซึ่งน่ารักดีแล้วก็มีความเท่ๆเบาๆ เมื่อกี้คือไปแบบเป็นทางการอันนี้อยู่ๆมาเท่เฉยเลยนะ ใส่เป็นแจ็คเก็ตก็ได้หรือว่าอย่างคนตัวเล็กแบบพิมพ์ คนตัวเตี้ยแบบพิมพ์นะคะ สามารถใส่เป็นแบบว่า เป็นเสื้อเชิ้ตได้เลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะยาวพอดีเลย แล้วก็ดูใส่กับหมวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูเท่ๆ ใส่กับรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าบูทนะคะ ก็คือ
เท่เข้าไปใหญ่เลยนะ
ไซส์ M นะคะ ซึ่งโอเคนะพอดีเลย แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้อึดอัดนะ อันนี้ก็เป็นไซส์ที่แบบโอเคพอดีเลยนะคะต่อไปอันนี้คือแบบหยิบมาเจอแต่เสื้อคลุมนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น blazer สีจริงอ่ะมันออกสีฟ้าๆนะ แต่ว่าเราสามารถมองเป็นม่วงอ่อนก็ได้นะคะ ไม่ได้ติดอะไร พิมไม่ค่อยมีเสื้อผ้าที่มันสีสันสักเท่าไหร่นะคะ จะมีสีขาว สีเทา สีดำอะไรเงี้ย เราเป็นคนไม่ได้แต่งตัวจัดจ้าน แต่พอในวันที่เราทำงานแล้วอ่ะ มันจะต้องมีหลายๆสีนิดนึงเพื่อที่จะใส่ได้หลายโอกาสนะคะ พิมก็เลยซื้อเป็น blazer ตัวนี้มานะ อันนี้ก็คือเป็น blazer ที่ไม่มีกระดุมนะคะ อันนี้มันจะไม่ได้ดูทางการมากขนาดนั้น มันดูแบบค่อนข้างสบายๆเนาะ ซึ่งพิมก็สั่งเป็นไซส์ S นะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างใหญ่นะ แต่โอเคแล้วแหละ เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็น blazer เนาะ มันก็จะต้องใส่แบบให้คุมได้ แล้วไม่อึดอัดด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ไซส์แบบโอเคเลย ต่อไปตัวนี้ค่ะ ตัวนี้น่ารักมากเลยทุกคน คือเห็นรูปแล้วคือแบบชอบเลยเอาเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้พิมเป็นอะไรก็ไม่รู้พิมชอบใส่อะไรแบบลูกไม้อะไรลายๆนะคะ พิมว่ามันไม่รู้ว่าอยู่ๆก็แบบกลับมาอิน ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ XS นะคะ ซึ่งตัวนี้เสียดายมากเลยเพราะว่าค่อนข้างที่จะใหญ่นะ คืออกอะใหญ่ เราเคยแบบสั่งชีอินมาหลายรอบอยู่แล้วใช่ไหมครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันคงไม่พลาดหรอก แต่มันก็ยังพลาดอยู่ดี เพราะว่ามันใหญ่อะอันนี้น่ารักมากเลย เขาจะเป็นสายแบบสายมุกแบบนี้นะคะ เวลาใส่มันก็จะห้อยๆตรงนี้นะ มันน่ารักมากเลย ใส่ไปแบบว่าคาเฟ่ไปแบบ afternoon tea อะไรอย่างเงี้ย มีความเซ็กซี่เบาๆ แต่ว่า หลวมอะ ขอขัดเลี่ยนจากเสื้อผ้าด้วยรองเท้านิดนึงนะคะ นี่เลยทุกคนเป็นรองเท้าคู่เดียวที่พิงสั่งมาจาก SHEIN ในครั้งนี้นะคะโหเห็นไหมทุกคนเมื่อกี้คือชุดที่ผ่านมาเอ้าไปเซ็กซี่อันนี้มาเท่อีกแล้วนะคะ อันนี้พิมสั่งมาเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเวลาพิมไปออกงานอะบางทีเขามีแบบแต่งตัวเท่ๆอะไรเงี้ยแล้วพิมไม่มีบูทใส่ ซึ่งพิมรู้สึกว่าเราควรที่จะมีบูทสักอันหนึ่งเพราะว่าส้นสูงเรามีเยอะแล้วรองเท้าผ้าใบเรามีเยอะแล้วรองเท้าแตะเรามีเยอะแล้วแต่พิมไม่มีบูทเนาะเพราะว่าพิมเป็นคนไม่ใส่อะไรอยู่อย่างนี้อยู่แล้วอะอันนี้ไซส์38ค่ะพิมซื้อมาตรงไซส์เลย ไม่แน่ใจว่ามันกี่เซนนะแต่ค่อนข้างสูงอยู่เลยนะเป็นบูทที่ไม่หนักนะน่าจะเป็นด้วยตามแบบราคาด้วยแหละมันมีความแบบใส่สบายพิมรู้สึกว่าอันนี้ใส่สบายแน่นอนนะคะแล้วก็เขาแอบมี detail ตรงข้างหน้านี้ด้วยนะที่เป็นแบบหมุดๆแบบนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะเรายังอยู่ที่ความเท่บ้างอะไรบ้างเหมือนเดิมนะอันนี้เลยค่ะทุกคนอันนี้เป็นเสื้อหนังนะเป็นสิ่งที่พิมรู้สึกว่าพิมจะซื้อตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสได้ซื้อนะคะก็มาเจอใน SHEIN แล้วราคาก็คือค่อนข้างน่ารักเลยก็เลยซื้อมานะ 1,010 บาทค่ะทุกคนอันนี้ก็คือแบบไม่ได้แพงเลยนะแล้วผ้าอะไรคือหนาไปหมดเลยนะแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเล็กค่ะพิมสั่งเป็นไซส์ S มาเพราะพิมรู้สึกว่าเสื้อแบบนี้มันควรจะใส่พอดีตัวแล้วไปดูชาร์ตดูอะไรเหมือนเดิมก็รู้สึกว่าโอเคไซส์ S ใส่ได้ซึ่งมันใส่ได้จริงๆทุกคนแต่มันอึดอัด หรือว่าเราอ้วนใส่กับรองเท้าบูทนะคะก็เห็นไหมทุกคนได้เลยอ่ะช่วงเทศกาลสักหน่อยนะคะก็มาที่อันนี้เลยตัวนี้นะคะน่ารักมากเลยแล้วพิมพ์ว่าแบบพิมพ์ได้ใส่แน่นอนอ่ะเพราะว่ามันจะคริสต์มาสแล้วนะคะก็นี่เห็นไหมนี่น่ารักมากตัวนี้ก็เหมือนมีความหลวมตรงหน้าอกนิดนึงนะคะพิมพ์สั่งเป็นไซส์ M พิมพ์ก็ลืมดูเนาะว่าเขาเป็น smock หลังซึ่งถ้า smock หลังพิมพ์สั่งเป็นไซส์ S มันก็โอเคเพราะมันยืดใช่ไหมถ้าใครแบบกลัวโป๊นะคะก็สามารถที่จะใส่ตัวนี้ได้เลยนะอันนี้เขาก็เป็นแบบที่คลุมนะคะใส่แล้วน่ารักน่ารักมี hood ด้วยนะคะน่ารักมากเลยเหมือนน้อยหมวกแดงนะแล้วก็อันเนี้ยถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากจะแอบเซ็กซี่เบาๆเราก็ปลดสายออกนะคะแล้วก็ใส่ให้เขาห้อยๆมานะคะนั่นแหละต่อไปจะหมดแล้วนะคะเป็นตัวที่เสียดายมากเลยตัวนี้นะคะเนี่ยทุกคนตัวนี้คือน่ารักมากคือเห็นรูปแล้วแบบฉันต้องได้ฉันต้องเอาอ่ะ เข็มกลัดยังอยู่ข้างหลังเลยแสดงว่าทุกคนน่าจะเดาได้แล้วนะคะว่าตัวเนี้ยมันอะไรคือมันหลวมไปนั่นเองทุกคนหลวมแบบหลวมมากๆเลยทุกคนดู footage ตอนนี้ตลกมากซึ่งตัวนี้นะคะพิมชอบมากแล้วพิมก็น่าจะสั่งเป็นไซส์แบบเล็กสุดเลยนะคะ เนี่ยทุกคนพิมสั่งไซส์ M เอ้าทำไมฉันใส่ไซส์ M มาล่ะอันนี้คือเสียดายมากๆเลยนะแล้วความยาวอะไรเงี้ยพอดีกับดิฉันทุกอย่างเลยนะแต่นั่นแหละค่ะใส่ไม่ได้สำหรับการซื้อเสื้อผ้า SHEIN 12.12 Mega Year End Sale โปรโมชั่นแบบนี้นะคะก็คือเลือกกันสนั่นเลยนะหวังว่าเพื่อนๆจะซื้อกันอย่างมีสตินะคะไม่ใช่ว่าแบบโอ้ซื้อมาเยอะขนาดนี้แบบพิมพ์นะก็สำหรับวันนี้นะคะพิมพ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ